จดหมายมันคือสิ่งที่ใช้ส่งต่อความรู้สึก ความทรงจำ และบางครั้งมันก็ส่งต่อความลับที่ไม่อาจเปิดเผยได้ ผมได้รับจดหมายฉบับนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน ในวันที่ชีวิตของผมถูกกำหนดให้เดินไปในเส้นทางที่ต่างออกไปจากคนอื่น จดหมายจากแอนติออกเมืองที่สาบสูญที่ไม่มีใครรู้จัก แต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อจนคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงนิยายปรำปรา แต่ผมขอรับประกัน ทุกตัวอักษรที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ คือความจริงที่ถูกซ่อนไว้ เป็นความจริงที่รอการเปิดเผยมานานแสนนาน จดหมายถูกส่งมาถึงผม โดยไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีที่อยู่ และไม่มีร่องรอยใด ๆ ที่จะบอกได้ว่ามันมาจากที่ไหน มีเพียงตราประทับโบราณที่คล้ายกับสัญลักษณ์ของอารยธรรมโสโปเตเมียที่สาบสูญไปแล้วเท่านั้น ผมเปิดมันออกด้วยความสั่นเทา ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความอยากรู้ที่ท่วมท้น ตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือโบราณ เล่าถึงเมืองแอนติออก เมืองแห่งนักวิทยาศาสตร์ และนักสำรวจที่ค้นพบสิ่งประดิษฐ์ลึกลับที่อยู่ลึกใต้พื้นดิน มันคือรหัสที่เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไปตลอดกาล พวกเขาพบสิ่งนั้นสิ่งที่เหมือนกับเครื่องจักรที่ถูกทิ้งร้างไว้มานานหลายพันปี มีพลังงานที่แปลกประหลาดไหลวนอยู่ภายใน มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์ หรือแม้แต่ของสิ่งมีชีวิตใด ๆ ที่เราเคยรู้จัก มันคือร่องรอยของบางสิ่งบางอย่างที่มาเยือนโลกนี้เมื่อนานมาแล้ว และเมืองแอนติออกคือที่เดียวที่รู้ความจริงนั้น และจดหมายฉบับนี้คือสิ่งที่พวกเขาใช้เตือนภัยและส่งต่อความลับนั้นให้กับคนรุ่นหลังให้กับผมชายผู้ที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้รักษากุญแจดอกสุดท้ายของความจริงนี้ คำบรรยายในจดหมายเล่าว่า พวกเขาพยายามถอดรหัสและทำคว